สวัสดีท่านผู้ชมวันนี้เรากลับมาสู่เกม Point Blank เกมยศกระโหลกหกกว่ายศดอก ขอเกมนี้อีกสักวันนะ <laughs> เข้ามากี่ทีกี่ทีเวลผมก็ไม่ยอมเลื่อนสักทีหรอกเพราะผมไม่ค่อยได้เล่น <laughs> พูดตรงๆนะผมไม่ได้เล่นเลยอ่ะ โอเควันนี้ขออีกสักวัน มาหมดลูกซองมา เหี้ยปืนซองซอมบี้นี่หว่าฝั่งนู้น
Chain stopper.
เอา ขอยืมหน่อย
Double kill.
เอาไอ้เหี้ย
Triple kill.
ไอ้สัตว์ลูกกระสุนหมดโอ้โห เมื่อกี้เสียงนะ โอ้ยเหี้ย โอ้โหลูกกระสุนหมด
Double kill.
เฮ้ย มึงอย่ามาเกิดอย่างนี้ดิ เย็นใจเย็น โอ้ยยังไม่โดนโอ้โห
Double kill. Triple kill.
อะไรวะ
Double kill.
โอ้ย ไอ้สัสอย่าดิดิ้นไปไหนเนี่ยไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย กูไล่ยิงหลังเขาแดงตั้งนานกูไม่โดนไอ้เหี้ย อะไร
Headshot.
เอาไอ้เหี้ย โอ้ย
Blue team win.
ไอ้เหี้ยแพ้สองตัว ไอ้เหี้ยเป็นได้ไปได้กูขอสไนหน่อยดิ มาขอสไนเหรอขอลอง โอ้ย เออ ผมมาดิ เอาไอ้เหี้ย อุ้ยไอ้เหี้ยโดนหัวเฉย
Headshot.
เพิ่งใจเย็น โอ้ย โดน ขึ้นมาเอาไอ้เหี้ย เอาไอ้ไม่ตาย เดี๋ยว ยิงโดนหนึ่งนัดฟัดหนึ่งนัดมึงไม่ตายได้ยังไงวะเฮ้ย เอา โอ้ยไอ้เหี้ยนี่ก็แม่นเหลือเกิน ไม่ตายอีกไม่ตาย โอ้โหไอ้เหี้ยโอเค โอ้ยเหี้ยพี่เกียนเลย นี่หนักใจเลย อึดจังวะเฮ้ย
Double kill. Triple kill.
โอ้ย มันเล็งดักอยู่ใช่ไหม เฮ้ยเฉียว กูไปงัดสู้กับบาเลตทำไมวะเนี่ย โดนให้กูสักนัดเถอะไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์เอ้ย ไอ้เหี้ยกูอบปากปืนเลย อบปากกระบอกเลยกูเนี่ย
Chain stopper.
ไอ้เหี้ยเอ้ยไม้
Red team win.
มาเนี่ยขอลองโหมดเปลี่ยนปืนดิ ว้า ตายไอ้เหี้ยตายไม่โดนเลยโอ้โหย แม่งเลยตายไอ้เหี้ย ว้าว แต่กด มีดฟันดิรอไอ้เหี้ยอะไร โอ้ย ตายมึงตายตาย โอ้ยเหี้ย เก่งใจหน่อยดิไอ้เหี้ย กูยิงไม่โดดได้ยังไงวะน่ะ สัตว์มึงสักอาจารย์หนูมาใช่ไหม โอ้ย อ้าวไอ้สัตว์ ไอ้พวกเหี้ย โอ้โห โอ้ ไอ้สัตว์เอ้ยทีมฝั่งกูแพ้ โอ้แพ้
Blue team win.
เหี้ย อย่าเล่นเหี้ยอะไรกูเนี่ย โอเคโอเคท่านผู้ชม ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะ ปืนหมดอายุพอดีเลย โอเคบาย